เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยถูกโจรขึ้นบ้านสิบกว่าครั้งนะครับไม่อยู่บ้านสองปีโจรก็เข้ามาก่อเหตุหรือค้นข้าวของไปเกือบหมดบ้าน โมโหถึงขั้นขู่บอกว่าถ้าเกิดเจอต่อหน้าเนี่ยจะยิงให้ตายเลยนะครับใจเย็นๆโดยเหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านนะครับก็ได้ชี้ดูนะครับนายสิทธิชัยจันดาเบ้าอายุสามสิบเจ็ดปีบ้านอยู่ที่หมู่หกบ้านนาทรายตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีชี้ให้ดูบ้านตัวเองเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิดนะครับจุดที่คนร้ายปีนเข้าไปเนี่ยหรือค้นทรัพย์สินกระจัดกระจายทั่วบ้านจากการตรวจสอบพบกรอบบานหน้าต่างอลูมิเนียมถูกขโมยถอดออกไปโดยทิ้งกระจกหน้าต่างเอาไว้ด้านหลังบ้านหรือเครื่องซักผ้าถอดเอามอเตอร์เครื่องซักผ้าไปนะครับเขาบอกว่าปกติไม่ค่อยได้อยู่บ้านเพราะทำงานอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูตัวเองมีอาชีพเป็นช่างไฟและช่างประปานานๆจะกลับมาที่บ้านล่าสุดได้กลับมาที่บ้านนะครับก็คือเอาเอกสารมาให้พี่สาวที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งก็แวะเข้ามาที่บ้านเนี่ยมาตรวจสอบดู จนกระทั่งตกใจฮะบ้านเนี่ยโดนรื้อค้นทรัพย์สินกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับ นี่นะครับเห็นบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาประมาณสองปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหลังนี้ถูกคนร้าย เข้ามาขโมยของเนี่ยเป็นสิบครั้งแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาก็ลักเล็กขโมยน้อยไม่ได้หนักเท่าครั้งนี้นะครับก็เลยไม่ได้แจ้งความแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยหนักฮะ
มาเนี่ยครับ
เออนี่โมโหเลยนะครับบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับตัวคนร้ายให้ได้เดี๋ยวลองฟังหน่อย
ตั้งตั้งเพื่อเปิด
แล้วบ้านนี้ปกติอยู่กี่คน
คนเดียวมีแต่ผมคนเดียวครับ
เราไปทำอะไรต่างจังหวัดครับ
ทำงานไฟทางไฟ ตั้งประปาครับ
คิดไหมครับว่าคนร้ายต้องกลับมาขโมยของอีกหลังจากโดนหลายครั้งเนี่ย
ครับ
คิดไว้อยู่
ครับคิดไว้อยู่
กี่ครั้งแล้วบ้านเรา
ตั้งสิบกว่าครั้งแล้ว
แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักไหม
หนักครับ หนักอภัยไม่ได้ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวนี้ถ้าผมเห็นตัวก็จะยิงมันตายอยู่ถ้าผมเห็นตัวนะ ยังไม่เห็นตัวมัน
อ่าบอกว่าถ้าเกิดเห็นตัวเนี่ยจะยิงให้ตายเลยนะครับ
เป็นสี่แล้วครับ
อ่ะยังไงทาง เจ้าของบ้านล่าสุดเนี่ยไปแจ้งความแล้วเพราะว่าครั้งนี้หนักนะครับก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยตามจับคนร้ายมาให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่ได้อยู่บ้านเป็นประจำด้วยไงทิ้งบ้านเอาไว้สองปีนานๆมาดูทีหนึ่ง
อืม